สวัสดีครับนักเรียนครับ กลับมาพบกับครูกัฟอีกแล้วนะครับ นักเรียนหลายๆ คนเปิดมาก็โอ้โหกระโดดโลดเต้นดีใจกันเลยทีเดียว นะครับ คิดไปเองนะครับ หลายคนก็คงจะเบื่อนะครับ หลายคนก็คงจะอยากเรียนนะเอาครับมาดูกัน วันนี้เป็นเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละนะครับ กับดอกเบี้ย 1 ปี เจอนะ เจอบ่อยนะครับ เราเจอกันบ่อยในเรื่องนี้นะครับ มาดูครับจุดประสงค์ของเราคือนักเรียนสามารถหาดอกเบี้ยเงินต้น เงินรวม และอัตราดอกเบี้ยได้ เราจะมาค่อยๆดูกันนะครับ อันนี้เป็นสมุดบัญชีธนาคารสมุดหนึ่งนะครับ ดูครับ เมื่อวันที่ 10 เดือน 8 เดือนสิงหาเนาะ2563 เห็นไหมครับเขาฝากเงิน 100 บาท เห็นไหมครับ คงเหลือ 100 เห็นไหมลูก วันที่ 11 ไปฝากอีกเท่าไหร่ 900 บาท เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ 1,000 บาท เพราะอะไรถึงเหลือ 1,000 บาทครับ เพราะเป็น 900 บวกกับของเดิม 100 เป็น 1,000 บาท หลังจากนั้นเมื่อวันที่ 30 เดือน 9 เดือน 9 ก็มีเงินเข้ามาอีก 0.34 สตางค์นะครับ ถ้าเป็นบาทเรียกสตางค์นะครับ เราเคยชินกับการเป็นจุดทศนิยมไม่มีหน่วยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินจะเป็นสตางค์นะครับ ข้างหลัง 0.34 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือดอกเบี้ยนั่นเองเข้ามา 1,000 อีก 34 สตางค์ก็เป็น 1,000 บาท 1,000 บาท 34 สตางค์นะครับ หรือเราจะเรียกคุ้นปากเราเลยก็คือ 1,000.34 เวลาเราอ่านนะครับ เงิน 1,000 บาทนะครับที่นำไปฝากธนาคารทั้ง 2 ครั้งเนี่ย100 กับ 900 เนี่ยเราจะเรียกเงินเหล่านี้ว่าเงินต้นนะครับสำหรับเงิน 1,000.34 บาทนะครับ1,000 บาท 34 สตางค์เนี่ยนะครับที่มีอยู่ในบัญชีเราเรียกว่าเงินรวมนะครับแล้วเงินที่เพิ่มขึ้นมา 34 สตางค์เนี่ยจากเงินต้น 1,000 บาทเนี่ยเราเรียกว่าดอกเบี้ย พูดง่ายๆคืออะไรเงินที่เราฝากไปเรียกว่าเงินต้น นะครับ เงินที่เพิ่มเข้ามา นอกจากเงินต้นเราแล้วเนี่ยนะครับเพิ่มเข้ามาเพิ่มเท่าไหร่ไม่รู้นะครับรวมกันไปแล้วเราเรียกว่าเงินรวมแต่เมื่อเราเอาเงินอะไรเงินต้นลบกับเงินรวมลบเงินต้นเราเรียกว่าดอกเบี้ยหรือเงินที่เพิ่มมาจากเงินต้นนั่นเอง มาดูนะครับแก้มยุ้ยนำเงินฝากธนาคาร100 บาทครบ1ปี ได้เงินรวม12 บาท ขอโทษได้เงินรวม120 บาทแก้มยุ้ยได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับฝากไป100ได้เงินรวมมา120ได้ดอกเบี้ย20 บาทนะครับเงินต้นหรือเงินฝาก100 บาทได้ดอกเบี้ย20 บาทแสดงว่าธนาคารให้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ20 บาทต่ออะไรต่อ1ปีโดยส่วนใหญ่จะเป็นต่อ1ปีนะครับ ดูให้ดีนะแต่ถ้าเขาถามเดือนเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในการเอา12มาคิดนะครับแต่โดยขั้นต้นให้เรียนรู้เลยว่าเวลาธนาคารจะให้ดอกเบี้ยส่วนมากเขาจะให้ดอกเบี้ยเป็นร้อยละต่อปี โอเคนะครับเงินต้น100ได้ดอกเบี้ย20 บาทคล้ายๆกันเลยไหมได้กำไรเห็นไหมครับ100 บาท ถ้ากำไร20ร้อยละ20หรือ 20% คืออะไรทุน100ได้กำไร20 บาทดอกเบี้ยคล้ายกันครับดอกเบี้ยก็คืออะไรดอกเบี้ยคือเงินต้นถ้าสมมุตินะดอกเบี้ยร้อยละ20 ต่อปีก็หมายถึงว่าใน100 บาทเนี่ยได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ได้ดอกเบี้ย20 บาท โอเคนะเดี๋ยวมาว่ากัน ถ้าน้ำฟ้านำเงินฝาก เงิน กับธนาคาร1ปี ธนาคารให้ดอกเบี้ย50 บาท และมีเงินรวม เป็น 3,650 บาท ครูถามว่าเงินต้นที่น้ำฟ้านำไปฝากธนาคารมีกี่บาทนักเรียนก็เอาเงินรวมไปลบกับดอกเบี้ยถูกไหมครับเหลือ 3,600 บาทเป็นวิธีการคิดง่ายๆก่อนนะครับ ต่อนะลูก สมมุติต่อนะครับ แบบฝึกหัด ต่อไป ชืบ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  ฝากเงิน 2,000 บาทกับธนาคารแห่งหนึ่งโดยธนาคารให้อัตราดอกเบี้ยเงินฝาก 4% ต่อปี นะครับเมื่อฝากครบ1ปี จะได้รับดอกเบี้ยเป็นจำนวนเท่าใด และเงินรวมเท่าใด นะครับอัตราดอกเบี้ย 4% ต่อปีก็หมายถึงอะไรครับฝาก100 บาทครบ4ปีได้เท่าไหร่ได้4บาทเพราะฉะนั้นเทียบประหยัดตยางได้เลยใช่ไหมครับ เป็นอะไรครับถ้าฝากเงิน100ได้ดอกเบี้ย4บาทถ้าฝากเงิน 2,000 ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ 2,000 คูณ4หาร100นักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับเวลาที่ครูกัฟสอนบรรทัดนี้ครูกัฟจะไม่สอน เห็นไหม บรรทัดนี้ครูกั๊บจะไม่สอนเลย ครูกั๊บจะสอนแค่2บรรทัดและเทียบเลยทันทีเห็น0ตัด0เห็น0ตัด0ห้อย0 1ตัว4 4คูณ2ได้8 80 บาทเพราะฉะนั้นเขาจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ80 บาทและเขาถามว่าเงินรวมเท่าไหร่รวมตอนแรกเงินต้น 2,000 บวกกับ80 เป็น 2,080 บาท โอเคนะครับวันนี้ไม่ได้เขียนให้ดูนะครับพยายามให้ดูก่อนนะครับการเขียนของเขานะครับจะแตกต่างจากครูกั๊บนิดนึงคือเขาจะไม่เขียนเขาจะเขียนเพิ่มเข้ามาอีกบรรทัดหนึ่งซึ่งเราไม่เขียนนะครับวิธีคิดเราเขียนแค่2บรรทัดก็พอนะครับเขียนให้ตรงเงินจำนวนเงินตรงกันเรื่องหัวเรื่องตรงกันและหาคำตอบได้เลย กู้เงิน 1,000 บาท กับธนาคารแห่งหนึ่งโดยธนาคารแห่งนี้คิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ 5% ต่อปีเมื่อครบ1ปีต้องจ่ายดอกเบี้ยเป็นจำนวนเท่าไหร่และต้องจ่ายเงินคืนให้ธนาคารทั้งหมดเท่าใดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ 5% ต่อปีหมายถึงอะไรครับหมายถึง 5% ก็พูดถึง100ตลอดแล้วหมายถึงว่าถ้ากู้เงิน100บาทต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่จ่ายดอกเบี้ย5บาท100จ่าย5บาทเทียบเป็นยาง ถูกไหม100จ่าย5บาทถ้า 1,000 จ่ายกี่บาทเทียบเป็นยางเลย เห็นไหม100จ่าย5บาทดอกเบี้ยถ้า 1,000 จ่ายกี่บาท 1,000 คูณ5หาร100เห็น0ตัด0เห็น0ตัด0มี0ตัวเดียวห้อย0 5 1 5 50บาทครับครูเพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยเป็นจำนวน50บาท และเขาถามว่าจะต้องจ่ายเงินคืนธนาคารเท่าไหร่ยืมธนาคารมากี่บาทล่ะลูก ยืมธนาคารมา 1,000 บาทบวกกับดอกเบี้ยอีกกี่บาท50บาทกลายเป็น 1,050 บาท นะครับไปไวนิดนึงนะใครที่ไม่เข้าใจพยายามย้อนกลับมาดูนะครับพยายามย้อนกลับมาดูนะ ไม่ยากนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเป็นเรื่องง่ายๆในเรื่องของการกำไรกับร้อยละขาดทุนไปเรียบร้อยแล้วโอเค ฝากเงิน 3,000 บาทเริ่มยากขึ้นนะข้อนี้ดูดีๆนะฝากเงิน 3,000 บาทกับธนาคารแห่งหนึ่งเมื่อสิ้นปีจะได้รับเงินจำนวน 3,030 บาท ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากเป็นร้อยละเท่าใดของเงินฝากเอาแล้วเริ่มไม่อะไรแล้วเริ่มไม่ให้ได้หา ดอกเบี้ยแล้วไม่ได้หาเงินต้นให้นั่นแล้วให้ถามหาว่าธนาคารจ่ายดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าเราฝากไป 3,000 สิ้นปีได้เงินเท่าไหร่ได้เงิน30ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราได้รับเงินเพิ่มเท่าไหร่30 บาทเรานึกดีๆครับถ้าพูดถึงร้อยละพูดถึง100เพราะฉะนั้นถ้าอะไร ชัดๆเลยนะข้อนี้เนาะ ชัดๆเลยใช่ไหมเพราะว่าถ้าฝากเงิน 3,000 บาทได้เงินเพิ่ม30 บาทถ้าฝาก100 บาทได้เท่าไหร่ทำไมต้องเป็น100ครูครับเพราะเรากำลังจะเปรียบเทียบกับอะไรลูก เรากำลังจะเปรียบเทียบในการหา อะไรครับ ในการหาอะไรในการหาร้อยละนะครับแต่นักเรียนบางคนอาจจะงงสับสนข้อนี้ครูกั๊บขอเขียนให้ดีกว่า ขอเขียนให้ดีกว่า เพราะครูกัฟเคยสอนเรื่องนี้การหาร้อยละจะง่ายนะเวลาให้วิธีครูกัฟวิธีนี้จะยาก ดูครับ โจทย์ถามหาอะไรนะข้อนี้ โจทย์ถามหาว่าเงินธนาคารจ่ายดอกเบี้ย เงินฝากร้อยละเท่าใดของเงินฝาก ครูถามว่าเราฝากเงินไปเท่าไหร่ลูก เราฝากเงินไปเท่าไหร่ครับเราฝากเงินไป 3,000 เขาบอกว่าขอเงินฝากไงครับถ้าพูดถึงร้อยละพยายามทำให้เป็นอะไรเศษส่วนแล้วเราได้ดอกเบี้ยมาเพิ่มมากี่บาทเราได้ดอกเบี้ยเพิ่มมา30บาทไงครูครับใช่ครับ30ส่วน 3,000 ครับเราอยากทำให้เป็นร้อยละคูณอะไรลูกคูณ100ครับเห็น0ตัด0เห็น0ตัด0เห็น0ตัด0ถูกไหมครับ3 1 3 3 1 3ครู ร้อยละ1เหรอใช่ครับไม่ต้องตกใจครับร้อยละ ตอบได้เลยครับ ร้อยละ1คนที่สับสนวุ่นวายดูอีกครั้งครับธนาคารจ่ายดอกเบี้ยเงินฝาก ดอกเบี้ยเงินฝากเป็นร้อยละเท่าใดของเงินฝากโจทย์ถามหาร้อยละครูกัฟพยายามทำให้เป็นอะไรง่ายที่สุด เศษส่วนถ้าหาร้อยละนะ นี่คือวิธีการคิดของครูกัฟถามหาร้อยละนะทำเป็นเศษส่วนครับเขาถามหาธนาคารจ่ายดอกเบี้ยเป็นเงินฝากดอกเบี้ยที่เราได้เพิ่มมากี่บาท30บาทไงลูก ของเงินฝากเงินฝากเท่าไหร่ 3,000 ไงลูกได้เศษส่วนแล้วอยากเป็นร้อยละไปทำอะไรคูณ100ครับโคตรง่ายง่ายโคตรตัด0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  3 1 3 3 1 3ร้อยละ1จบจบ โอเคนะ ทบทวนอันนี้อีกนิดนึงนะครับก่อนไปที่ งานในวันนี้นะครับเงินต้นนะครับก็คือเงินที่นำไปฝากธนาคาร นะครับ หรือสถาบันทางการเงิน และเงินที่กู้ธนาคารมาโดยไม่รวมดอกเบี้ยอันนี้เรียกเงินต้น นะครับเดี๋ยวให้เรียนจดใส่สมุดให้ครูกัฟด้วยนะครับจดทุกคนนะหน้านี้นะครับ เดี๋ยวมีทั้งหมดอยู่ประมาณสัก4สไลด์ให้จดหมดนะครับ สไลด์ที่1นะครับสไลด์นี้จดด้วยนะครับเงินต้นดอกเบี้ยคือเงินที่ธนาคารหรือสถาบันทางการเงินให้ผลประโยชน์ตอบแทนแก่ผู้ฝากนะครับหรือเงินที่ผู้กู้ต้องจ่ายให้กับธนาคารนะครับได้ทั้ง2รูปแบบนะมีทั้ง2ความหมายจดนะครับสไลด์ที่1สไลด์ที่2อัตราดอกเบี้ยคือข้อกำหนดในการคิดดอกเบี้ยซึ่งจะกำหนดเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์โดยคิดจากเงินต้น100บาทในระยะเวลา1ปี เงินต้นรวมดอกเบี้ยเรียกว่าเงินรวม2สไลด์แล้วนะครับจดนะ สไลด์ที่3นะครับดอกเบี้ย เงินฝากหมายถึงดอกเบี้ยร้อยละต่อปีนะครับที่สถาบันทางการเงินได้ทำการจ่ายเพื่อเป็นค่าตอบแทนสำหรับท่านที่นำเงินมาฝากนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหมายถึงอัตราดอกเบี้ยร้อยละต่อปี อัตรานะครับดอกเบี้ยกับอัตราไม่เหมือนกันนะครับดอกเบี้ยกับอัตราไม่เหมือนกันนะครับต่อนะอีกสไลด์สุดท้ายอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ก็คืออัตราคือส่วน100เนาะ นะครับอัตราดอกเบี้ย ร้อยละต่อปีที่ทำไมครับ ที่เป็นค่าตอบแทนหรือผลตอบแทนที่ผู้ให้กู้เรียกเก็บจากผู้กู้นะครับตามตกลงกัน ก็เปลี่ยนใจละ ไม่ต้องจดครับทั้ง4สไลด์ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรารอกลับมาเรียนพร้อมกันที่โรงเรียนอีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวครูกัฟจะให้ลองเป็นธนาคารกับเป็นผู้กู้นะครับเดี๋ยวจะสอนอีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไรนะครับบอกคาดหวังว่าเทอมหน้าจะได้กลับมาเรียนด้วยกัน นะครับ แผนบ้านครับ2ข้อครับชิวๆชิคๆแค่2ข้อครับเดี๋ยว stop แล้วก็โจทย์ทำการบ้านทำงานแล้วก็ส่งภายในคาบน่าจะทันนะครับคลิปวิดีโอนี้สั้น ไม่ยาวมากนะครับแต่ยาวกว่าเมื่อวานนิดนึงพยายามอยู่ครับเข้าใจว่านักเรียนเรียนเยอะและนักเรียนต้องใช้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างมากโอเคนะครับวันนี้ครูกัฟไม่เสียเวลานะครับพอแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะลูกสวัสดีครับ